สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พาทุกคนเข้าสวนอีกแล้วนะคะ บวบของเรา ได้เวลาเก็บแล้วนะคะ ก็เลยให้แม่ เข้าสวนมาเก็บค่ะ นี่นะคะ ลูกยาวๆเลย ถึงไหมเอ่ยอยู่สูงๆนะคะ ถ้าไม่ถึงเดี๋ยว
โอ้ถึง
เอาเก้าอี้มาไหม
ยื่นมือไป
โอ้โหสองลูกนี้ยาวๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวต่าย ถือให้ดูนี่ค่ะ เราก็จะได้เก็บผลผลิตนะคะ เป็นบวบอีกแล้วนะคะจากที่คราวที่แล้วเราก็เคยเก็บดกๆหลายรอบมาให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะ รอบนี้จะดก เหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่านะคะ แต่ว่า จำนวนต้นที่ต่ายปลูกน้อยลงนะทุกคน ต่ายปลูกแค่ไม่กี่ต้นนะคะรอบนี้นะคะปลูกน้อยกว่าเดิมนะ ระหว่างนี้ให้แม่เก็บไปก่อนนะคะ ต่ายก็เอามาใส่ตะกร้า ได้4ลูกแล้วนะคะ นี่ มาแม่ต่ายถือให้ ได้มาอีกนะคะ ชึบ นั่นใบมันบังอยู่ นี่ข้างบน แอบหลบอยู่ แอบซ่อนอยู่นะคะ ต้องเปิดดูแบบตามหลังใบด้วยนะคะเพราะบางทีเขา หลบอยู่ ลูกเล็กๆแต่ว่าเขาแก่พอเก็บแล้วนะคะก็จะ เก็บมาเลยนะคะทุกคนเอามาใส่ตะกร้าเลยแม่ อุ้ยตก นี่นะคะแล้วตอนนี้แม่ก็ กำลังเก็บมะเขือนะคะมะเขือเปราะ ก็มีให้เราเก็บตลอดนะคะ นี่ลูกนี้ <coughs> ทางนี้ นั่นไง
ให้หมดก่อน
หมดยัง หมดแล้วก็
หยิบไปฝั่งนี้
ทางนี้ก็มีอยู่นะคะ ชึบ หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะคะ ชุด
ไปดู
แม่จะไปดูมะเขืออีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ผักที่เราได้ตอนนี้ มีบวบ มะเขือ แม่นั่นไงใบเขาบังอยู่
ไหน
นี่แม่เดินเลยไปแล้ว นั่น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 ตรงศอกตรง นั่นแหละ ทางนี้ก็มีมะเขือให้เก็บ เอาเลยมาใส่ตะกร้า ทางนี้ก็กำลังออกดอกนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะได้เก็บ หมดหรือยังเอ่ย แม่ก็กำลังเดินสำรวจดูนะคะ ว่ามีอะไรเก็บได้อีกนะ เมื่อวานฝนตกชุ่มเลยค่ะทุกคน ฝนตกตลอดทั้งวันเลยนะคะ น่าจะเป็นเพราะพายุเข้านะคะ แล้วก็แปลงผักของเรา หลังจากฝนตกนะคะ ก็สดชื่นเลยนะคะ สดชื่นแบบนี้เลย สดชื่นมากๆนะคะ แปลงมะระแล้วก็แปลงบวบค่ะ ตอนนี้แม่ก็กำลังเก็บผัก watercress นะคะ
เอา watercress ไปกินบ้าง
นี่นะคะ ที่ปลูกไว้อยู่ในล้อยางนะ คือปลูกไว้นิดเดียวแล้วเขาขยายพันธุ์ของเขาเร็วมากๆนะ บางคนบอกว่าไม่ใช่ watercress บางคนบอกว่าเป็น Brazilian spinach นะคะ ก็แต่อาจจะพูดชื่อผิดนะ
เอาพอจะกิน
นี่นะคะ ก็ได้ผักมากินค่ะ
พอจะพอกิน
เอาละค่ะ ได้แล้วนะคะ วันนี้เราก็น่าจะเก็บได้เท่านี้นะทุกคน อ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้แม่ถือ อ่ะ แปลงผักผลผลิตที่ได้ในวันนี้ค่ะ ก็เท่านี้นะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ เข้าสวนพร้อมกันกับต่ายค่ะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ